เป็นการตัดสินใจที่ยากสำหรับผมมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับระหว่างการเลือกว่าจะทำคลิปซีซ่าก่อนหรือว่าจะทำคลิปซีซ่าก่อนเนี่ยนะครับเอ้าซีซ่าที่ผมหมายถึงเนี่ยคืออะไรกันแน่ล่ะครับคุณผู้ชมอันหนึ่งเนี่ยนะฮะก็คืออดีตผู้นำที่ยิ่งใหญ่แห่งมหาอาณาจักรโรมันส่วนอีกอันหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือสลัดครับผมหมายถึงซีซ่าสลัดอย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับหลังจากที่ผมได้ตัดสินใจอยู่นาน2นานเนี่ยนะครับผมก็ตัดสินใจแล้วครับว่าผมจะเล่าถึงซีซ่าผู้ซึ่งมีบารมีอย่างมากแล้วก็ผู้มีอำนาจปกครองแบบเผด็จการและถือว่าเป็นผู้นำนะครับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมหาอาณาจักรโรมันก่อนนะครับส่วนซีซ่าสลัดนั้นแหมแน่นอนว่าผมจะจัดทำที่มาของซีซ่าสลัดเอาไว้อีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมดังนั้นนะครับแหมเอาละครับมาเข้าเรื่องกันเลยละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ฮะแหมเราจะมาคุยกันถึงจูเลียสซีซ่าผู้นำที่ยิ่งใหญ่แห่งมหาอาณาจักรโรมันครับและจะเกิดขึ้นหลังไตเติ้ลครับ กายุส ยูลิอุส ไคซาร์หรือที่เรารู้จักกันอย่างกว้างขวางแล้วครับว่าจูเลียส ซีซาร์คือรัฐบุรุษแห่งมหาอาณาจักรโรมันผู้ซึ่งสร้างชื่อเสียงอันยิ่งใหญ่ให้กับคำว่าซีซ่าไปทั้งโลกซึ่งเราจะเห็นได้จากการที่คำว่าซีซ่านั้นเป็นต้นแบบครับของกษัตริย์โรมันในสมัยต่อๆมาถึง12พระองค์ด้วยกันครับโดยแม้แต่คำว่าซาร์แห่งรัสเซียหรือแม้กระทั่งคำว่าไกเซอร์แห่งเยอรมันก็ยังมีรากศัพท์นะครับมาจากคำว่าซีซ่าโดยทั้งสิ้นครับและตั้งแต่ก่อนลืมตาดูโลกเนี่ยนะครับจูเลียสซีซ่าก็ได้สร้างความพิเศษให้กับตัวเขาเองไว้เรียบร้อยแล้วโดยจูเลียสซีซ่าเนี่ยนะครับเขาเป็นมนุษย์คนแรกครับของโลกที่เกิดมาโดยใช้วิธีการผ่าตัดออกมาทางหน้าท้องครับซึ่งจูเลียสซีซ่าเนี่ยนะครับเกิดเมื่อวันที่12กรกฎาคมราวๆ100ปีก่อนคริสตกาลครับซึ่งเมื่อจูเลียสซีซ่านะครับได้เติบโตขึ้นมาในวัยเยาว์เนี่ยนะครับจูเลียสซีซ่าเองก็ไม่เคยคิดเลยละครับว่าตัวเขาเองเนี่ยจะต้องมาทำการจับอาวุธหรือว่าเป็นทหารเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วความใฝ่ฝันของจูเลียสซีซ่าในวัยเยาว์ก็คือการได้เป็นทนายความแล้วก็เป็นนักกฎหมายที่เก่งกาจมากแต่ต่อมาครับจุดพลิกผันของชีวิตหรือที่ภาษาอังกฤษนะครับเรียกกันว่า turning point ของเขาเนี่ยนะฮะก็คือเมื่อคราวที่เขาเคยถูกพวกโจรสลัดนะครับแหมจับตัวไปเรียกค่าไถ่แล้วครับจูเลียสซีซ่าลำบากมากเลยละครับในคราวนั้นโดยจูเลียสเนี่ยนะฮะเขาถูกจับไปขังเอาไว้ครับจนจูเลียสเองเนี่ยก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากมายมหาศาลนะครับเพื่อจะได้หนีให้รอดพ้นจากพวกโจรเรียกค่าไถ่เนี่ยนะครับและเมื่อเขารอดชีวิตกลับมาได้เนี่ยนะฮะแหมแค้นฝังหุ่นเลยแล้วครับเขาก็เลยจัดแจงรวบรวมสมัครพรรคพวกและเรือต่างๆนะครับที่จำเป็นเพื่อกลับไปล้างแค้นให้สาแก่ใจเลยนะครับโดยเขาได้พาพรรคพวกของเขาเนี่ยนะครับขึ้นเรือนะครับจำนวนหนึ่งนะครับกลับไปยังเกาะแล้วครับที่พวกโจรสลัดนั้นซ่องสุมอยู่และแล้วครับจูเลียสซีซ่าและสมัครพรรคพวกก็ได้จับตัวโจรสลัดพวกนั้นกลับมารับโทษจากทางการครับและนั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับของการแสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำ leadership และความห้าวหาญนะครับของจูเลียสซีซ่าเป็นครั้งแรกของเขาเลยก็ว่าได้ครับและในวัยหนุ่มนะครับฉกรรจ์นะครับของจูเลียสซีซ่าเนี่ยนะฮะเขาได้เข้าร่วมนะครับกับกองทัพใน สงครามครับซึ่งในขณะนั้นเขากำลังได้รับการศึกษาอยู่ที่เกาะโรดและเขานะครับก็แสดงความสามารถและความกล้าหาญอย่างแรงกล้าออกมาเนี่ยนะครับอย่างชัดเจนเลยทีเดียวแหละครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่เขาแสดงออกมานั้นได้เห็นเป็นที่ประจักษ์ชัดจนกระทั่งเนี่ยนะครับเขาได้รับการยกย่องครับและได้รับการแต่งตั้งนะครับให้เป็นมอนติเฟกซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับจูเลียสก็สนใจนะครับที่จะเข้าสู่สนามการเมืองแล้วครับโดยเขาได้ทำการร่วมมือนะครับกับผู้บัญชาการกองทัพโรมันแล้วครับที่ชื่อว่าปอมเปครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับจูเลียสแล้วก็ปอมเปนั้นยังร่วมมือกับเศรษฐีนะครับผู้มีอำนาจในการบริหารอย่างกว้างขวางของอาณาจักรโรมันในสมัยนั้นที่ชื่อว่าเครซัสครับโดยเครซัสผู้นี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าคณะนะครับที่เรียกกันว่าคณะไตรอุมวิเรศครับและจนกระทั่งนะครับทั้ง3คนนี้นะครับสามารถที่จะแผ่ขยายอิทธิพลทางการเมืองออกไปได้อย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียวละครับจูเลียสซีซาร์นั้นยังได้นำพลนะครับไปทำการรบแล้วก็ทำการยึดดินแดนได้มากมายเลยทีเดียวแล้วครับโดยเขาสามารถที่จะยึดครองดินแดนได้ถึง300แห่ง800เมืองเลยทีเดียวแล้วครับซึ่งความยิ่งใหญ่นะครับของจูเลียสซีซาร์และก็สมัครพรรคพวกของเขาเนี่ยนะฮะได้แผ่ขยายไปยังยุโรปตอนเหนือยุโรปตอนใต้ยาวไปจนกระทั่งถึงเอเชียน้อยและอียิปต์อีกด้วยครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับจูเลียสซีซาร์นั้นถือได้ว่าเป็นผู้นำที่มีความใกล้ชิดแล้วครับใกล้ชิดกับลูกน้องเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวแล้วครับเรียกได้ว่าเขาจะร่วมนอนกลางดินกินกลางทรายนะครับมากับลูกน้องของเขาด้วยแล้วครับโดยจูเลียสซีซาร์เนี่ยนะครับเมื่ออยู่กับลูกน้องแล้วก็จะทำการแสดงครับให้เห็นถึงความกล้าหาญนะครับเพื่อให้เกิดความฮึกเหิมแล้วก็เป็นการเพิ่มกำลังใจให้กับลูกน้องของเขาอยู่เสมอแล้วครับยกตัวอย่างเช่นเขาจะไม่สวมใส่หมวกเหล็กนะครับในขณะที่เขาอยู่บนหลังม้าเนี่ยนะครับเหตุผลก็เพราะว่าเขาอยากจะให้ทหารทั้งหลายเนี่ยยังจำได้ว่านั่นแหละคือเขาเองจูเลียสซีซาร์ผู้นำของทหารหาญทั้งหลายและยิ่งไปกว่านั้นครับหากเขานำทัพโรมันเนี่ยนะครับเดินทางไปแล้วต้องไปเจอกับแม่น้ำอันกว้างใหญ่ขวางกั้นอยู่เนี่ยนะฮะภยันตรายทั้งหลายนั้นดูว่าทหารทั้งหลายจะครั่นคร้ามแต่เขาจูเลียสซีซาร์จะเป็นคนแรกเลยทีเดียวละครับที่จะทำการกระโดดนะครับลงไปในแม่น้ำแห่งนั้นเพื่อนำพาเหล่าทหารหาญให้ข้ามแม่น้ำนั้นไปพร้อมๆกันทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจที่เต็มเปี่ยมสร้างความฮึกเหิมที่เต็มเปี่ยมให้กับบรรดาทหารหาญในกองทัพของเขาซึ่งวีรกรรมความกล้าหาญของจูเลียสซีซาร์นั้นมีอยู่มากมายจริงๆครับโดยมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเขาทำการควบม้าครับอย่างรวดเร็วแล้วครับเต็มฝีเท้าม้าเนี่ยนะฮะแต่เขากลับปล่อยมือครับออกจากบังเหียนครับแล้วก็ยกมือทั้งสองทางประสานขึ้นไว้บริเวณเหนือศีรษะของเขาเนี่ยนะครับภาพนั้นครับทำให้ทหารหาญทั้งหลายตกใจกันใหญ่เลยทีเดียวแล้วครับมาอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่แล้วก็ดูเหมือนว่าจะรุนแรงรวดเร็วนะครับของจูเลียสซีซาร์นี่ก็เหมือนจะมี side effect หรือผลข้างเคียงนะครับเกิดขึ้นอยู่บ้างนะครับนั่นก็เพราะว่าเมื่อเขาประสบความสำเร็จอย่างมากมายมีชื่อเสียงอย่างเปรี้ยงปร้างพันธมิตรดั้งเดิมของเขาอย่างปอมเป ไม่พอใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยละครับซึ่งจูเลียสซีซาร์เนี่ยสามารถที่จะเอาชนะฝ่ายของปอมเปเนี่ยนะคือเขาต่อสู้กันเนี่ยนะฮะแต่ว่าจูเลียสซีซาร์เนี่ยเอาชนะได้อย่างราบคาบจนตัวของปอมเปเนี่ยต้องหนีนะครับไปยังอียิปต์เลยทีเดียวละครับและตัวของปอมเปเนี่ยนะฮะเมื่อเขาหนีไปที่อียิปต์แล้วก็ถูกสังหารนะครับแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่อียิปต์นั่นเองครับต่อมาครับจูเลียสซีซาร์ก็ได้เข้าไปทำการแทรกแซงการเมืองภายในของดินแดนอียิปต์อีกด้วยล่ะครับโดยจูเลียสซีซาร์เป็นผู้ที่หนุนหลังนะครับให้กับพระนางคลีโอพัตราในคราวที่พระนางคลีโอพัตราต้องแย่งชิงอำนาจนะครับของพระอนุชาของพระองค์เองเนี่ยนะฮะอย่างปโตเลมีที่ 12 ซึ่งพระนางคลีโอพัตราเนี่ยนะครับสามารถที่จะขึ้นครองบัลลังก์ได้สำเร็จนะครับโดยทำการขับไล่ปโตเลมีที่ 12 ซึ่งเป็นทั้งพระอนุชาแล้วก็พระสวามีครับของพระนางเองเนี่ยนะฮะแล้วก็ยังมีบางกระแสข่าวนะครับบอกว่าจูเลียสซีซาร์นั้นมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดสนิทสนมกับพระนางคลีโอพัตราอย่างมากอีกด้วยล่ะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับจูเลียสซีซาร์ก็ได้กลับมายังมหาอาณาจักรโรมันซึ่งในบางกระแสเนี่ยนะครับก็บอกว่าจูเลียสซีซาร์นั้นได้พาพระนางคลีโอพัตรามาด้วยล่ะครับและซึ่งเมื่อนะครับจูเลียสซีซาร์นั้นได้ทำการกลับมายังอาณาจักรโรมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็ได้รับการยกนะครับให้เป็นผู้มีอำนาจปกครองแบบเผด็จการซึ่งมีวาระถึง10 ปีด้วยกันครับและต่อมาเมื่อจูเลียสซีซาร์สามารถที่จะปราบดินแดนสเปนและแอฟริกาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็ได้รับการยกระดับฐานะของเขานะครับขึ้นเป็นผู้มีอำนาจปกครองเผด็จการตลอดชีวิตครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เก่งกาจสักเพียงใดครับแล้วก็อาจจะดูว่าแหมไร้จุดอ่อนซะนี่กระไรแต่ยังไงก็ตามละครับเขาก็ยังมีจุดอ่อนอยู่ดีละครับซึ่งหากจะมากล่าวถึงจุดอ่อนนะฮะของจูเลียสซีซาร์เนี่ยจุดอ่อนของเขาเนี่ยอยู่ที่หัวใจของเขานั่นเองละครับคุณผู้ชมครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับที่เขาไว้ใจใครแล้วเขาจะไว้ใจอย่างถึงที่สุดนะครับไม่มีความหวาดระแวงใดๆซึ่งตรงนี้นะครับจะต่างจากโจโฉนะฮะโดยครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับจูเลียสซีซาร์เคยช่วยชีวิตนักโทษผู้หนึ่งเอาไว้โดยเขาได้ทำการออกคำสั่งให้ไว้ชีวิตคนคนนั้นและคนคนนั้นมีชื่อว่ามาคุสจูนิอุสบรูตุสซึ่งต่อมาในภายหลังเนี่ยนะครับตัวของจูเลียสซีซาร์เองเนี่ยก็ยังได้รับบรูตุสเป็นลูกเลี้ยงของเขาอีกด้วยละครับจูเลียสซีซาร์รักปรารถนาดีเอ็นดูบรูตุสมากเรียกได้ว่าไว้ใจอย่างยิ่งเลยทีเดียวละครับคุณผู้ชมครับจนกระทั่งความตายนะครับก็ได้เรียกหารัฐบุรุษแห่งอาณาจักรโรมันอย่างจูเลียสซีซาร์ในวันที่ 15 มีนาคมก่อนคริสตกาล 44 ปีท่ามกลางข่าวลือที่แพร่สะพัดว่ามีการวางแผนสมคบคิดที่จะสังหารจูเลียสซีซาร์ให้ลาโลกไปแบบไม่สมัครใจหลายๆคนนะครับรอบข้างของจูเลียสซีซาร์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นภรรยาของเขาเพื่อนสนิทของเขาได้พยายามครับที่จะทำการเตือนเขาครั้งแล้วครั้งเล่าหากแต่ว่าตัวของจูเลียสซีซาร์เองนั้นกลับไม่สนใจคำเตือนดังกล่าวเลยครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยนะครับคือหายนะที่นำไปสู่จุดจบของจูเลียสซีซาร์โดยในเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 15 มีนาคมนั่นเอง ในขณะที่จูเลียส ซีซาร์กำลังยืนอ่านวาระการประชุมในสภาเซเนตเขาก็ถูกรุมทำร้ายแล้วก็รุมสังหารนะครับโดยคณะบุคคลในสภาเซเนตแห่งนั้น โดยสิ่งที่น่าสะเทือนใจแล้วก็ผิดหวังในเวลาเดียวกันของจูเลียส ซีซาร์เนี่ยก็คือ คนที่ทำการลงดาบแล้วก็สังหารจูเลียส ซีซาร์ก็คือลูกเลี้ยงของเขาที่ชื่อว่ามาคุส จูนิอุส บรูตุสซึ่งนั่นทำให้เขาล้มลงทั้งยืนในทันที และเขาจะต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจ ปิดฉากรัฐบุรุษแห่งมหาอาณาจักรโรมันที่ไม่ได้ตายในสนามรบ หากแต่ว่าตายในสภาเซเนตแห่งโรมัน ด้วยน้ำมือของงูเห่าที่เขาเลี้ยงเอาไว้เองนั่นเองครับ ผมต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยนะฮะที่รับชมกันมาจนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยนะครับแหมมีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าได้รับขวัญกำลังใจอย่างมากจากคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปจาก The Story Review Channel ที่อาจารย์มิกซ์ทำอีกหนึ่ง Channel เนี่ยนะฮะมีประโยชน์มีสาระ แล้วคุณรู้สึกแหมชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้เนี่ยนะฮะอยากจะให้มีคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะฮะขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม subscribe เนี่ยนะครับแล้วที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับจะมีกำลังใจขึ้นมากเลยทีเดียวละครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับจูเลียส ซีซาร์เนี่ยทำให้ผมนึกถึงนะครับในวรรณกรรมสามก๊กนะครับบรูตุสเนี่ยก็คล้ายๆกับลีโป้เนี่ยนะครับเป็นคนที่มีความสามารถเนี่ยนะครับแล้วก็ได้รับการชุบเลี้ยงนะครับจากต่างโต๊ะแล้วก็เต็งหงวนเนี่ยนะฮะก่อนหน้านั้นคือเต็งหงวนเนี่ยนะฮะลิโป้เองเนี่ยได้รับการดูแลอย่างดีเลยฮะได้รับการไว้ใจนะฮะจากทั้งเต็งหงวนนะครับแล้วก็จากต่างโต๊ะเนี่ยนะครับแต่สุดท้ายทั้งสองคนที่ไว้ใจลิโป้ก็ถูกลิโป้สังหารนะครับเพราะนั้นคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่บางครั้งเนี่ยความหวาดระแวงเนี่ยเหมือนจะเป็นเกราะป้องกันอยู่พอสมควรนะครับยกตัวอย่างเช่นโจโฉเนี่ยนะครับก็มีความหวาดระแวงแล้วเขาก็คงจะเห็นเคสต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเต็งหงวนหรือว่าต่างโต๊ะหรือใครก็ตามทำให้บุคลิกภาพของเขาได้เปลี่ยนไปอย่างมากเลยทีเดียวละครับจนกระทั่งเขาเป็นคนที่หวาดระแวงแต่ว่าไม่มีใครโค่นล้มได้จนกระทั่งเรื่องสุขภาพเขาก็ได้มารุมเร้าเขาเองแล้วครับเอาละครับคุยกันมาเยอะเลยนะในช่องทางของ The Story Review เนี่ยนะครับจะมาพูดถึงประวัติศาสตร์ในเกือบทุกเรื่องเลยนะครับยกเว้นเรื่องของสามก๊กเนี่ยนะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่โลกของที่มาที่ไปของแต่ละสรรพสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรารวมถึงในอดีตที่น่าสนใจเนี่ยนะครับหวังว่าจะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมและพบกันสวัสดีครับ